กราบสวัสดีครับวันนี้อยู่ค่ายโจ๊กเกอร์เกมมิ่งนะคะนะ วันนี้ก็ EP 36เอ้ย37แล้วสินะครับมากับสูตรคุณ BoBochannal นะครับนะ กับถ้าคลิปแตกนะครับแจกอีกนะครับผมนะมีช่องกิจกรรมนะครับนะในช่องนะครับโอเค มาครับสูตรคุณโบโบนะครับนะ 1.5 auto นะครับ 3/5 นะครับ auto นะครับ 6/5 กดมือแล้ว15ยาวๆแตกหนักคูณ 4.5/3 7.5/2 เทอร์โบแล้ว 10% เงินทุนกดหนักวน กดเองหนักวน แล้ว 1.5 ไปครับผมนะเอา auto 5นะครับไป 1โอเคเข้า W ครับผมมาสวยคูณ2เข้าไป เอาคูณมา ไปครับรอบแรกผ่านไป รอบ2ครับ มาโลมา รอบ3ครับ โอเคโลมาจริงๆด้วย รอบ4ครับ รอบ5ครับ เฮ้ยมันไปรอบ6แล้วเฮ้ยกดไม่ทัน โทษด้วยนะครับผมนะแต่ก็ช่างมันไม่เป็นไร เฮ้ยกด auto นี่มาโอ้กดมือไปอีกโอ้โหเต็มแถวเกือบเต็มแถวบวกไป11นะไปแล้วรอบหนึ่งนะ auto ไป รอบที่2ครับ รอบ3ครับ รอบ4ครับ รอบ5ครับ ขึ้นไป6นะครับแล้วกดมือนะครับ5รอบไปครับรอบแรกครับ รอบ2รอบ3โอเคโล่มาองุ่นมาต่อครับสวยดิ องุ่นมา สวยครับมา ไปรอบ4ครับ องุ่นมาหายมาองุ่นมาหายอะไรก็ได้มา เดี๋ยวที่องุ่นมาวะ ไปครับ รอบ5ครับผม ขึ้น15ครับ ยาวๆแตกหนักวนนะครับผมโอเคไปครับผม โอเคโล่4ช่องครับต่อไปองุ่น3ช่องครับสวยมาลงมา องุ่นด้วยสวยดิขวานมา ขวานมา ปั๊บโอ้ขวานมาคนละช่องเว้ย ไปครับผมดูแตกหนักนะครับแตกหนักประมาณไหนปั๊บโอ้โหเต็มแถวสวยบอกไป45สวยสวยเอ้ยมงอีกได้มงได้อีกสวยบอกไปอีก15ครับ ย้ำอีกที มา โล่มาช่องแรกมาโล่ เฮ้ยขวานไปอีกทีครับผมป่ะ องุ่นไปยัง โล่กลับมา วายมาหนึ่งตัวโอเค โล่ไม่ลงไม่เป็นไร15ยาวๆครับผมป่ะ โอ้ขวานกับลง มาองุ่นมาองุ่นมาลองมา สวยองุ่น4ช่องครับโอ้โหเต็มแผงบวกไป35เกือบเข้า อีกสัก2ทีแล้วกัน มาองุ่น4หายเหยือก4มา บวกไป20อีกสักทีนะฮะ แล้วทำการวนสูตรนะครับผมนะ โอเคครับ 4.53 รอบครับผมไป โอ้โหเต็มแถวอ่ะ ลดไหมลดไหมโอ้โหเต็มแถวอีกสวยดิ โล่มาดิโอ้โหโคตรเต็มอ่ะบิ๊กวินไปดิ เสียดายเสียดาย นะครับรอบ2ครับ3ครับ โอ้โหเต็มแถวอีกโอ้โหบวกเต็มดีมากรอบนี้เต็มดีมาก ขึ้นไป 7.5 ครับ2รอบโทโบครับไป 7.5 2รอบโทโบ ไปครับผม ไปยัง มาครับไปยัง งง 10% นะครับประมาณ 10% ประมาณเท่าไหร่25เราไป15แล้วกันทั้งนั้น15นะครับยาวๆไปเลย ยาวๆเท่าไหร่ดี10รอบนะครับ3 4โอ้โหเต็มแถวบวก95ครับ โอ้โห10รอบยังไม่ถึง10รอบก็แตกแล้วบวกไป100นึง4แล้ว5 6 7โอ้โหเข้าสามเหลี่ยมเข้าไป8 9โอ้บวกอีกครับผมสวยไปดิ10ครับผม ฟันทุกดอกเก็บทุกเม็ด ไปเยี่ยง สวยครับสวยโอเคครับก็ถือว่าสูตรแตกนะครับผมนะ ถือว่าสูตรแตกนะ คุณบูบู Channel เดี๋ยว EP ที่37ก็ ทิ้งบัญชี wallet ไว้เลยนะครับใต้คลิปนะครับมาทวงเองนะครับผมนะ มาทวงเองไงก็ขอบคุณที่มาร่วมกิจกรรมนะครับเดี๋ยวผมจะลอง เบ็ดดูนะครับว่าคลิปจะแตกไหม ถ้าคลิปแตกก็แจกซองนะฮะ หวานปั๊บโอ้อะไรวะ โอ้โห ไปครับผม ไปครับ ไปเยี่ยงโล่มา สวยดิไปเยี่ยง ไปครับ ไปอีกทีย้ำอีกที ขึ้น30ดู เปี้ยงขึ้นมาคูณ2ครับมา2จุดกว่า 2.1 2.2 ไปครับ มาโล่ 3ช่องอยู่ ไปครับ ย้ำอีกที ไปเยี่ยงเอาวนโอ้โหอะไรวะ free spin ยังไม่เห็นเลยเนี่ย ย้ำอีกทีครับไป ดีคูณ2พอได้ bet คืนนะ ไปครับผม นะ เฮ้ย free spin จะไม่เห็นเลยวะ ไปครับผม สวย ไปครับ ได้โล4ช่อง ขึ้น45ดูฮะไปทีละขยับไปทีละเล็กทีละน้อยครับไป หายมา ย้ำอีกที ย้ำอีกทีเอาเทอร์โบออกบ้างครับไปลดลงมา30ครับ หมดแน่เลยหมดแน่เลยคลิปนี้ไม่แตกแน่เลย โอเคมาหาย5ช่องคูณ2ไปดิ โอ้เกือบนึกว่าองุ่นได้ ไปฮะ โบนัสมาไหมวะ มาองุ่นช่อง3โลช่องแรกมา องุ่นได้อยู่ครับผมมา ดีใจคุณโบโบ Channel ด้วยนะครับผมนะสวยครับองุ่นนะสูตรแตกนะครับผมทิ้งบัญชี wallet ไว้ที่ EP 37เลยนะฮะ สวยมงมาอีกโอ้โหบวกเข้าไปดิ เข้า free spin ว่ะสวยอย่างน้อยก็ได้เห็นน่ะ ไหนครับผม มีวายดักลองให้สวยดิ เฮ้ยมีวายดักให้ยังอี สวย ไปครับผม ไปที่ เฮ้ย โล่หายโล่องุ่นโล่องุ่นโอ้โหยังสวยมงมาได้ไงวะ โคตรเกลือ โอเคครับบวกไป130นะครับ มาองุ่นช่องแรกมา องุ่นช่องแรก ไปครับ โอเคเข้า W เอ้ยเข้าตัว M มาคูณ2เข้าไปไหขวานตกลงมาอีกสวยดิ โล่จะมาให้ไหมว่าโล่ ฟับโอ้โล่มาให้จริงๆสวย โล่มาให้จริงๆว่ะ free spin ฟับโอ้ ไม่เข้าไปบวกไป100ครับขึ้นไป45ลองดูนะฮะสักรอบดู ย้ำอีกทีครับ ย้ำอีกทีครับ โอ้โห บวกไป30ครับ ไม่มี วายลงให้อย่างนี้หน่อยสวยไปบวก225ฮะ ไปครับผม โอเคเงิน123ไปครับ ขึ้น60ดูครับสักรอบไป มาดิมาดิโอ้โล่ไหมมาดิ ยังมีวายช่วยสวยบวก40ใครครับ มา อะไรวะลายไม่แตกเลย ไปครับ60ย้ำอีกทีครับโอ้โหเลย84แล้ว โอเคมา หาย4ช่องมาโล่ช่องแรก เฮ้ยได้อยู่ขวาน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 ช่องแรกมาขวานขวาน ขวานฟับโอ้ตายแล้ว ทอนลงมา30ดีกว่า นะครับ30ไปยาวๆสัก4รอบ โอ้โหหาย3โล่4เฮ้ยได้โล่อีก3มาหายมาหายมา หายมาให้ดิหายมาให้ดิมามานี่มานี่มา มาไอโล่มาจะเข้า free spin โล่มา เงียบกริบ ไปครับผม ย้ำอีกทีครับ โอ้ได้บายตัวเดียว องุ่น องุ่นโอ้ยมันยังไม่เอาโล่เฮ้ยโล่ได้อยู่โอ้โหเข้าสามเหลี่ยมพอดีคูณ5เข้าไป ดีมีตัวช่วย ไปครับผม สวยมีไว้ขั้นไป30ไปครับขึ้น45แตะดูแตะดูไปแตะเล่นๆดู ไม่น่าขึ้นมาแตะลองย้ำอีกที โอ้โหลงไป30เขาลงไป30 30ไปยังฟันนะองุ่น3ช่องยังฟันนะมาไหนมา ไหนครับ ไปครับ โลมา สวยดิ จากทุน200ต้องตามหาอีก80ที่หายไป มาโล4ช่องสวย มาหายมา หายมา ไปครับขึ้น45ฮะ โอ้3ช่อง ย้ำอีกทีฮะ ย้ำอีกที เอ้ย โอ้4ช่อง ได้30อยู่ครับผมไป โอ้โหอีกช่องหนึ่งได้เบ็ดคืนมายังดี สปินรอบเดียวก็รอบเดียวจริงๆนะ ไปครับผม โอ้โหลงมา30แล้วป่ะ ไป 4.5 ไม่แตกว่ะ โอเคครับนะEP ที่37นะครับก็สูตรแตกกับคลิปไม่แตกนะครับผมนะเดี๋ยวคุณโบโบ Channel นะครับก็เมนบัญชี wallet ไว้ใต้คลิปเลยนะครับเดี๋ยวมาทักท้วงนะครับนะก็ขอบคุณที่มาร่วมสนุกกิจกรรมด้วยนะครับนะ ท่านไหนสนใจก็เมนใต้คลิปมานะครับสูตรแตกแจกนะครับผมนะโอเคแล้วพบกันใหม่ EP ที่38ครับผมกราบสวัสดีครับผม